เอากระดูกช้างมาเป็นยาแก้โง่ ขณะที่ท่าน พระอาจารย์จวน กุลเศรษโถ อยู่ที่ถ้ำพวงนี้ปรากฏว่าที่สงบสงัดดี การภาวนาดีนัก จิตสงบ เวลาภาวนาจิตรวมดี บางคืนจิตรวมถึงคืนละสามครั้งก็มี ข้าพเจ้าอยู่คนเดียวที่ถ้ำพวง จนกระทั่งจวนจะเข้าพรรษา ก็มีสามเณรชลิต ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นมหาชริต อยู่ทางวัดฝั่งธนบุรีไปอยู่ด้วย และต่อมาหลวงปู่ขาว อนารโย ได้แต่งตั้งพระอาจารย์เพ็ง เตชะพโร ซึ่งต่อมาท่านไปอยู่ภูลังกา และมรณภาพที่นั่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ให้ไปอยู่ด้วยอีกองค์หนึ่งเป็นเพื่อนกันและรักษากัน อยู่ต่อมาได้มีพวกญาติโยม พ่อออกแม่ออก ศรีลังกาสาว ขึ้นไปเที่ยวชมถ้ำพวงมากขึ้น บางคนก็ไปส่งเสบียงอาหาร ญาติของสามเณรคนหนึ่ง เป็นหญิงสาวไปส่งอาหารถวายพระทุกวัน เขาไม่ได้ส่งแต่อาหาร หากแต่ส่งสายตามาให้ด้วย ทำตาหวานหยาดเยิ้ม สายตาของเขาลิดลิด แรกๆก็ไม่รู้สึกอะไร แต่มองตาหวานทุกวันทุกวัน ก็เกิดความรักความยินดีในหญิงนั้น เห็นในตาของเขาว่างามว่าสวย ความจริงเขาอาจจะมีกิริยาที่อ่อนหวาน ทำตาหวานเช่นนั้นเองตามประสาหญิงสาว แต่ตัวเราไปหมายในตาของเขาเอง หลายวันเข้า จิตก็เกิดยินดีในสายตาของเขา เวลาภาวนาเคยพิจารณากระดูกอกของข้าพเจ้าเอง มองเห็นแจ่มชัด กำหนดลงไปทีไร ก็เห็นกระดูกของเราชัดแจ้ง อยู่ดังนั้น แต่คราวนี้ภาวนาไปพิจารณากรรมฐาน กลับมองไม่เห็นกระดูกอกของเรา เห็นแต่สายตาของสีกา มาซึมซาบอยู่ในจิต เห็นแต่ความงามของรูปร่างหน้าตาของเขาลอยวนเวียนแทบหมด จิตไม่สงบ พยายามแก้ไขอย่างไร ก็ไม่เป็นผล ภาวนาทีไร เห็นแต่ตาหวานของเขาทุกที จิตไปจดจ่ออยู่แต่สายตาลิดริดของเขา เผอิญ มีโยมผู้ชายสองคนขึ้นมาสนทนาด้วย คือพ่อออกเล็ก และพ่อออกนิน มาเล่าว่ามีคนมาฆ่าช้างตายอยู่ไม่ไกลนัก และเวลานี้เขากำลังจะเผาซากช้างนั้น ข้าพเจ้าจึงถามว่า มีกระดูกช้างเหลือบ้างไหม เขาตอบว่า มี จึงบอกเขาว่าจะขอกระดูกขาช้างสักท่อนหนึ่ง จะเอามาทำยาแก้โง่ เขาก็รับคำและไปเอากระดูกช้างมาให้ ที่ซึ่งช้างตายนั้นอยู่ไม่ไกลจากถ้ำที่ข้าพเจ้าอยู่ ดังนั้นประเดี๋ยว เดี๋ยวโยมก็แบกกระดูกช้าง ขาช้างกลับมาท่อนหนึ่ง ยาวสักศอกหนึ่งได้ ข้าพเจ้าจึงเอาฝ้ายมาฟั่นทำเป็นเชือกร้อยกระดูกขาช้างท่อนนั้น แล้วก็เอามาแขวนคอตนเองไว้ แขวนไว้ตลอดเวลา เดินจงกรมก็แขวนไว้ที่คอ นั่งภาวนาก็แขวนไว้ที่คอ แขวนมันอยู่เช่นนั้นไม่ยอมถอดออก แล้วก็สอนตัวเองว่า เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้นั่ง เอากระดูกมาแขวนคออย่างนี้แหละ ถ้าเธอภาวนาไม่เห็นร่างกระดูก ไม่เห็นกระดูกในตนของตนแล้ว เราจะไม่ปลด ไม่เปลื้อง ไม่แก้ออก ให้แขวนมันอยู่อย่างนี้ รู้จักไหม กองกระดูก กระดูกภายนอก กระดูกภายใน มันก็เหมือนกัน เราก็เป็นสัตว์ตัวหนึ่ง ข้าพเจ้าเทศให้มันฟัง มันอยากจิตไม่สงบ มัวแต่ไปหมายสายตาของเขาอยู่อย่างนั้น และก็เกิดอุบายว่า ธรรมดา ถ้าควายตัวไหนมันดื้อ มันด้าน ไปบุกรั้วเขา เข้าไปกินพืชผักในสวนของเขา ไม่เชื่อฟังเจ้าของ เขาก็จะต้อง แขวนไว้ทรมานอย่างนี้แหละ เธอก็เหมือนกัน จิตมันดื้อมันด้าน ไปหมายสายตาของเขา ว่าเขาดีอย่างนั้น อย่างนี้ สวยอย่างนั้น อย่างนี้ เราจึงต้องเอากระดูกช้างมาแขวนคอแก้จิตดื้อ จิตด้านของตัวเองบ้าง เดินจงกรม ก็แขวน นั่งภาวนา ก็แขวน แขวนมันอยู่อย่างนั้น เว้นเสียแต่นอน ถ้าเธอไม่แก้ไขตัวเอง ถ้าจิตเธอไม่สงบ ไม่ถอนสายตาของเขา เราเป็นไม่แก้ให้ ข้าพเจ้าให้โอวาททรมานมัน บางทีเวลาฉันหมาก บ้วนน้ำปากไปถูกกระดูกช้าง กระดูกก็แดงเหมือนเลือด ข้าพเจ้าแขวนกระดูกช้างไว้เช่นนั้นจนกระทั่งจิตสงบ ไม่มีความรู้สึกในสีกาคนนั้นอีกแล้ว จึงยอมถอดกระดูกนั้นออกจากคอ ระหว่างที่ยังคงเอากระดูกช้างแขวนคอเดินจงกรมนั่งสมาธิ วันหนึ่ง ท่านอาจารย์เพ็งมาเห็นข้าพเจ้า เอากระดูกช้างแขวนคอเดินจงกรมภาวนา ท่านก็หัวเราะ คงคิดว่าข้าพเจ้ามีสติวิปลาสไปแล้ว พอรุ่งเช้าลงไปบิณฑบาต ท่านอาจารย์เพ็งจึงไปเรียนหลวงปู่ขาวที่จำพรรษาอยู่ตีนเขาภูเหล็ก คือที่หวายสนอย ที่นั่นเองว่า ครูบาจวนเอากระดูกช้างมาแขวนคอเดินจงกรมและนั่งภาวนา และก็เคี้ยวหมากบ้วนน้ำหมากลงรถกระดูกช้างเป็นสีแดง ครูบาจวนทำอย่างนั้น เห็นจะเป็นบ้าไปแล้ว วิปริตไปเสียแล้ว หลวงปู่ขาวได้เห็นดังนั้น จึงได้นิ่งพิจารณา และตอบว่า ไม่ใช่เป็นคนบ้า ไม่ใช่เป็นคนวิปริตหรอก อันนี้เป็นอุบายของท่านต่างหาก ท่านคงมีเหตุจำเป็นจึงต้องใช้อุบายนี้ คนบ้าคงจะไม่ทำอย่างนี้ นี่เป็นสำหรับทรมานของท่านต่างหาก คงจะเป็นเพราะเหตุใดเหตุหนึ่ง เราควรคอยฟังกันไปก่อน อย่าเพิ่งเข้าใจว่าท่านเป็นบ้าเลย ครั้นข้าพเจ้าสงบจิตเป็นปกติ จิตจึงจากจากสายตาหวานของหญิงผู้นั้น การภาวนาก็ดี จึงเอากระดูกช้างออกจากคอ แล้ววันหนึ่งก็ไปกราบนมัสการท่านหลวงปู่ขาว อนาลโย ท่านก็ทักและถามว่า ท่านจวน ทำไมจึงเอากระดูกช้างไปแขวนคอ เดินจงกรม และนั่งภาวนา ข้าพเจ้าก็เลยเรียนถวายท่านว่า ขณะนั้นสีกาสาวที่บ้านโพนสว่าง เขามาส่งอาหารแทบทุกวัน เขามาส่งสายตาให้ ทำสายตาหวานใส่ หลายวันเข้าก็ไปหมายสายตาของเขา ทำให้จิตใจไม่สงบ ฉะนั้นกระผมจึงหาอุบายเอากระดูกช้างมาแขวนคอเดินจงกรม และภาวนาเพื่อทรมานมัน ตอนหนึ่งนั้น กระผมพิจารณากระดูกอกตัวเองได้ชัดเจน พอมาคิดถึงสายตาของสีกาสาวเข้า ทำให้ไม่สามารถพิจารณากระดูกอกของตัวเองได้ จึงเอากระดูกช้างซึ่งเป็นกระดูกสัตว์เหมือนกัน มาเป็นสักขีพยาน แขวนคอภายนอก เพื่อน้อมเอากระดูกที่แขวนคอนั้น เข้าไปสู่กระดูกอกที่แขวนคอภายในของตนว่า กระดูกที่แขวนคออยู่ภายนอก และกระดูกที่แขวนคออยู่ภายใน ก็เป็นกระดูกสัตว์เหมือนกัน ทำไมท่านจึงมองไม่เห็น ถ้าท่านไม่เห็น เราก็ไม่แก้ออกให้ ท่านไปหมายเอาสายตาของเขา โบราณท่านว่า เนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้นั่ง กระดูกแขวนคอต่องแต่ง ต่องแต่ง อย่างนี้ และกระผมก็ได้อุบายสอนตนอีกว่า ธรรมดาควายตัวไหนมันห้าว มันคะนอง มันดื้อ มันด้าน มันไปบุกรุกทำลายเรือนสวนของคนอื่นเขา เขาต้องทรมานมัน เอาไม้ยาวๆมาแขวนคอมัน เพื่อให้มันเป็นพยศอันร้าย เมื่อมันจะพยศอันร้ายแล้ว เขาจึงเอาไม้ออกจากคอมัน หลวงปู่ขาวท่านก็เลยย้อนถามว่า เมื่อท่านทำเช่นนี้แล้ว เป็นอย่างไร ได้ผลไหม สงบไหม ข้าพเจ้าจึงเรียนท่านว่า ได้ผลครับ ได้ผลดี หายเลย จิตสงบดี แล้วผมจึงปลดออก แก้ออกจากคอตนเอง ท่านหัวเราะใหญ่และชมว่า อุบายอย่างนี้ชอบกลนัก ดีมาก ผมยังคิดไม่ได้เลย เมื่อท่านเพ็งมาบอกผมว่าท่านจวนเป็นบ้า จิตวิปริต เอากระดูกช้างแขวนคอเดินจงกรม และนั่งภาวนา ผมก็ยังไม่เชื่อ อุบายอย่างนี้แปลกประหลาดซะจริงๆ ดีนัก ได้ผลดี